ทำสิ่งนี้ทุกวัน สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้เห็นวิวัฒนาการของจิตสำนึกของคุณ เรารู้ว่ามันยากสำหรับคุณที่จะรับรู้ความคืบหน้าของคุณ เพราะส่วนใหญ่ช้าและมั่นคงมาก สำหรับคุณมันเหมือนกับการดูหญ้าที่เติบโต แต่เราต้องการให้คุณตระหนักว่าที่ใดที่หนึ่งในโลกของคุณในวันนี้ ใครบางคนในกลุ่มของคุณมีความก้าวหน้าครั้งสำคัญ คนอื่นได้รับประสบการณ์การตื่นที่ตื่นตาตื่นใจจริงๆ คนอื่นประมวลผลช่วงชีวิตที่บอบช้ำ มีบางสิ่งในจิตสำนึกส่วนรวมของคุณที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เสมอ และคุณทุกคนมีทางเลือกในการปรับให้เข้ากับจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ เพื่อให้รู้สึกถึงการขยายตัวที่เกิดขึ้น เพราะมนุษย์เหล่านั้นมีวันที่แตกต่างจากที่คุณมีมาก คุณอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และคุณก็พร้อมที่จะได้รับประโยชน์จากการก้าวกระโดดไปข้างหน้าที่คนในกลุ่มของคุณกำลังทำอยู่ ดังนั้นทุกวันเราขอแนะนำให้คุณปรับให้เข้ากับพลังงานของคุณเอง แรงสั่นสะเทือนของคุณเอง ให้คุณปรับให้เข้ากับจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ และปรับให้เข้ากับพลังงานที่มาจากเบื้องบน จากอาณาจักรที่สูงขึ้น จากสิ่งมีชีวิตและส่วนรวมเช่นตัวเรา มีสิ่งดีๆให้คุณเสมอ หากคุณใช้เวลาทำสิ่งนั้น นี่คือการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่สวยงาม ซึ่งจะพาคุณไปไกลกว่าความรู้ใดๆ ความรู้และข้อมูลจะทำให้คุณติดอยู่ในหัวของคุณ และเมื่อคุณติดอยู่ในหัวของคุณ คุณไม่น่าจะรู้สึกได้ถึงการก้าวกระโดด และขอบเขตที่เพื่อนมนุษย์ของคุณกำลังทำอยู่ คุณสามารถทำอะไรได้มากในฐานะปัจเจกบุคคลในหนึ่งวัน แต่ให้คิดว่าคุณจะทำได้มากแค่ไหน ถ้าคุณมองตัวเองเป็นกลุ่ม และคิดว่าคุณจะได้รับเท่าไหร่ คุณสามารถสร้างได้มากแค่ไหน นี่เป็นเวลาที่ต้องไตร่ตรองจริงๆ ว่าการรวมกลุ่มของมนุษย์หมายความว่าอย่างไร แต่หลังจากนั้นก็อย่าคิดมากด้วยซ้ำ เพราะนั่นจะทำให้คุณติดอยู่ในหัวอีกครั้ง คุณต้องรู้สึกถึงสิ่งที่มีอยู่ หากคุณจะได้รับประโยชน์จากข้อเท็จจริงที่ว่าคุณมักจะวนขึ้นไปอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นและสูงขึ้น คุณกำลังก้าวหน้าไปมากที่นั่น แต่ยังมีอีกมากมายที่คุณสามารถสัมผัสได้ เมื่อคุณเห็นว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่กว่า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของกลุ่มที่พัฒนาร่วมกัน แม้ว่าคุณจะมีความแตกต่างที่นั่นก็ตาม มองหาโอกาสในการเติบโตทุกที่และทุกเวลาที่คุณจะทำได้ เพื่อที่คุณจะได้ติดตามพลังและความสามารถเดินทางไปสู่มิติที่ 5 แห่งความสุขและความสบายใจ และเมื่อคุณเชี่ยวชาญการฝึกปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่เราได้กำหนดไว้สำหรับคุณในการถ่ายทอดนี้ คุณจะมีบางสิ่งที่จะสอนเพื่อนมนุษย์ของคุณที่เต็มใจจะทำ และพวกเขาจะได้รับประโยชน์อย่างมาก เราคือสภาแห่งอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขในการได้ติดต่อกับคุณ